อ่ะสวัสดีทางช่องบ่าวอีสานนำเนาะพี่น้องเนาะตอนบรรยากาศ อ่ามาตอน อ่านี่แหละพี่น้อง อ่าบรรยากาศ ดึกๆเนี่ย สำหรับแนวทางคลิปนี้นะคะเด้อตามแนวทางอาจารย์เล็กอาจารย์เล็กเม็ดเดียวพี่น้อง เอฟ ซี จำเพิ่นได้บ่ หายหน้าหายตาไปโดนช่วงนี้ อ่าเป็นนาหน้า กำลังเอาเขาขึ้นเล่า เกี่ยวเขาอยู่หรืออีกไข่หนึ่ง สันเด้ อ่าเพิ่งได้มาพี่น้องเพิ่งได้มา ออกเต็มๆสำหรับสี่หนึ่งหนึ่งสี่อาจารย์เล็กนะคะสี่หนึ่งหนึ่งสี่เพิ่นให้มาโค้งสุดท้ายมีอยู่ทางทีมงานมหาเฮงลงไป ในไลฟ์สดก็มีนะคะมีคลิปเดียวแล้วก็ มาโค้งสุดท้ายพร้อมเลย รอบนี้แอดมินเจี๊ยบเลยต่อสายไปแล้ว ขอต่องวด ได้มาไปสันดอก เพิ่นไป อ่า เอาเขาขึ้นเราอยู่พี่น้อง อ่าก่อนอื่นก่อนสิไปเบิ่งแนวทางของอาจารย์เล็กกะฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเนาะค่ะเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กับ ทีมงานมหาเฮงนะคะเด้อนะทางเพจ Facebook เจี๊ยบหนึ่งหกห้า Channel แล้วก็เก้าสิบเก้าบ่าวอีสานพาเฮง อ่า คลิปหน่อยมากสำหรับอาจารย์เล็กเป็นเลขนั่งขอเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเพิ่นก็บอกกับแอดมินเจี๊ยบอยู่ดอกว่าเดี๋ยวสิมีสายบุญเพิ่น เอา อ่า เอาของ สิริมงคลนี่แหละพี่น้องมาทำพิธีขออยู่ของเพิ่นอยู่ ถ้าได้แนวทางเดี๋ยวเพิ่นจะ เข้ามาอีกเทื่อนึงแต่ว่าต่องวดเพิ่นได้มาแล้วนี่พี่น้องเห็นบ่ อันนี้อันนี้เป็นชุดเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะชุดเก่าของอาจารย์เล็กแต่ว่ามีชุดในอยู่ในชุดร่วมพร้อมที่มหาเฮงเพิ่นสรุปนี่พี่น้องก็สิว่าบ่เห็นกันเพราะว่าแผ่นนี้เห็นกันหลาย
อ่า อืม
ลงไปหลายคลิปอยู่นี่หกสี่หนึ่งนี่หกสี่ศูนย์นี่
อืม อ่า
มีซ้ำนี่
เดี๋ยวเป็นแตกทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง
เกือบแตกทั้งบนทั้งล่าง
เนาะหกศูนย์หกศูนย์เด้อ
โอ้ นี่หกศูนย์มันเก้าศูนย์
อ่า
มีคลิปหน่อยพี่น้องแต่ว่ามีในคลิปของมหาเฮงน่าจะช่องของมหาเฮง
เพิ่นให้มาหกสี่หนึ่งครับผม
อ่า นี่ อาจารย์เล็ก
อ่าเป็นเลขอ่า นั่งเอาพี่น้องนั่งสวดมนต์แล้วกันเลข
บอกง่ายๆกับเลขภาวนา
อ่าเพิ่นนั่งสวดมนต์ก็สิเป็นตัวเลขลอยขึ้นมาให้เห็น
มหาเฮง ค่ะ
เนาะอ่าส่วนมากจะเป็นจังซั่นเลขของเพิ่นนะพี่น้อง เขาหลายงวดติดแล้วเด้พี่น้อง
โอ้ตั้งแต่สองศูนย์พุ่นอ่ะ
อ่าครับสองศูนย์มาหกสี่
ค่ะ
เนาะ เขามาหลายเดียวอันนี้งวดไว้ให้กันหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
หนึ่งสี่สี่หนึ่ง
แล้วก็หกศูนย์เกือบเป็นขั้นแม่นอะไรเกือบเป็นสามห้า
นี่ คันแม่นหันหัวนี่ก็สิได้นี่พี่น้องนี่
ครับผม
นี่แล้วไปแตกทั้งบนทั้งล่างเลย
อื ม
โอ้มันจะได้เบิ่งตัวนี้อาจารย์เล็กพี่น้องที่จำเพิ่นได้บ่มีเลขหกตัวน่ะมีหกมีห้ามีศูนย์มีสามคันบ่นี่เอฟ
อ่า อ่า
ซี สิจำได้โลด
หกห้าศูนย์สาม
หกกับมาอีหลีมีศูนย์กับมาอีหลี
เข้าทั้งปี
ต้องมีติดตลอดอาจารย์เล็กเม็ดเดียว หายหน้าหายตาไปพี่น้องเพราะว่าก้อนหนานั่นเพิ่นไม่เฮ็ดบ้านให้แอดมินเจี๊ยบนี่แหละจังบ่ได้แล้วดอกพี่น้องแต่ว่าล่าไปนี่ละดำหน้าเกี่ยวเข่าไปนี่ล่าแต่ดำหน้าเลย อ่า
อืม
หายไป เติบนึงแต่ได้ข่าวเขาเจ้าซาว่าถือคัก
อ่า
ทางช่องก็เลยเอาโทรหาได้แนวทางดีๆคือบ่บอกอ่าทางช่องแหน่ อันดอกเพิ่นว่าเพิ่นค่าไป ยากงานเพิ่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
อย่างง่าย
ยากงานใกล้สิแล้วแล้วล่ะสำหรับ
อืม
ช่วงฤดูเก็บเกี่ยว ผลผลิตเก็บเกี่ยวข้าวกับนามัน <laughs> ต้องเอาให้ทันบ่มาให้ว่าซั่นมันจะบ่ได้ได้พี่น้องนะต้องเก็บให้ทันสำหรับบ่ว่าจะเป็นนามันกับนาเขาเพิ่น
ครับผม อืม
อาจารย์เล็ก เพิ่นให้มาแล้วพี่น้องเมื่อกี้นี้เพิ่งวางสาย
อ่าสายตรงเลยพี่น้อง
สายตรงเลย ต้องหมดบ่ได้ไหม
สิว่าต้องหมดก็ว่าได้ครับสิว่าโค้งสุดท้ายก็ว่าได้
เอามีปากกากระเป๋ามาเลย
เพราะว่าเลขเพิ่น
มันคือเก่าเนาะ
ได้แล้วได้เลย
แต่เพิ่นย้ำกับทางช่องวางใดก็มาเองสิมี
จะมีลูกศิษย์ลูกหา
สิมีสายบุญของเพิ่นอยู่
อ่าจะมีลูกศิษย์ลูกหา
ทำพิธีขอเลขอีกอยู่
สิเอาเอาเหรียญมาสวดเอ่อน้ำขันน้ำมนต์
ต้องรอติดตามนำกันอันนี้อีกเป็นอีกชุดชุดหนึ่งที่แอดมินเจี๊ยบจะตามให้อยู่เด้อ
อ่า
นะคะนี่เป็นชุดต่องวด
เป็นเลขขันน้ำมนต์สิมีอันซุ่มเขาเจ้ามีโชคมีหมานเขาเจ้าจะเอาเอาเหรียญมาให้เพิ่นสวดให้
อาจารย์เล็กนี่เพิ่นเฮ็ดขันน้ำมนต์ตัวพี่น้อง
เพราะว่าหลังออกพรรษาเพิ่นจังจะสวดพี่น้อง
ค่ะ
ในเขาพรรษาก็คืองด
เขาเต็มๆเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
นี่นี่นี่ เต็มๆเลยนะคะ
อืม
อาจารย์เล็ก นี่หกศูนย์ค่ะมันกลับก็ตามตึม
อืม
นะคะเพิ่นให้มาแล้ว อ่ะ มึงน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อพิจารณาเอาให้เป็นแนวทาง
เพราะว่าเลขอาจารย์เล็กให้ครั้งเดียว เนาะก็คือเลขบ่มีเปลี่ยนแปลง ก็แต่ว่าก็ตั้งรอขันน้ำมนต์ว่าจะมาได้ตรงกันบ่
อืม แม่นรอบนี้ขอมาตะตองหมดเลย
อ่า
ญาติ เอฟ ซี เฮาพลาด <laughs> นะ
เมื่อวานแอดมินโทรไปหา ขอลงลงเลยลงเลยเพิ่นว่าได้แค่นี้มีแค่นี้หกสี่หนึ่งหกสี่ศูนย์มาสั่นพี่น้อง
หก ยังเว้ากันอยู่ว่าเอามาตรงกับทะเบียนรถไปตัว
อ่า
เนาะ เพิ่นโชคเพิ่นมาอยู่ดอกพี่น้องแนวทางเพิ่นมีซ้ำนี่แหละอาจารย์เล็ก นะ
เข้ามาหลายงวดติดแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวสิว่าบ่เห็น เพิ่งว่างซ้ายไป
ผู้ใด ผู้ใดงบหน่อยก็คืออย่าพลาด
นี่ เห็นบ่อยู่ในชุดนี้นี่
มาโค้งสุดท้าย
มาโค้งสุดท้ายมาให้นั่งสรุปอยู่นี่นี่ อาจารย์เล็กหกสี่หนึ่งนี่
อ่า
หนึ่งสี่สี่หนึ่งหกสี่ศูนย์นี่มันกลับหัวจักสิคือหยังพี่น้อง
อ่า
นะ นี่ เป็นชุดสรุปดอกมือตลาดกินแบงออกแต่ว่าชุดนี้มาให้เพิ่นทำคลิปให้เห็นบ่
อืม อ่า
นี่มาให้เพิ่นทำคลิปให้
ลงในอันนั่นแหละ
ให้กดติดตามไว้ ทุกช่องเลยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า สิได้บางที่ก็อาจจะออนช่องช่องนี้บางทีก็อาจจะออนช่องนี้แล้วแต่สัญญาณ
ทีมงานนะครับผมทุกช่องทางมหาแห่งครับ เนาะ
อ่าบ่าวอีสานพาเฮงเป็นอีกช่องหนึ่งของทีมงานมหาเฮงเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าใครจะรับชมไลฟ์สดก็สามารถไปติดตามได้ทาง บ่าวอีสานพาเฮง ไปกดไลค์กดแชร์อย่างเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานมหาเฮงครับสาวเจี๊ยบพาเฮงก็อาจจะอ่อนแม่บ่อ่อนแน่ของของแอดมินเจี๊ยบก็ได้อ่าเพราะว่าหลายค่าแนวทางเลยพี่น้อง <laughs> อ่ะมาดูแนวทางอาจารย์เล็กเม็ดเดียว
อืม
อาจารย์เล็กตัวเลขนิดไม่เยอะ งบน้อย
อืม
ตัวได้ได้ละมหาเฮงเพิ่นให้มา
เอา ได้ยินว่า หนึ่งเจ็ด
อืม อืมขอจดไปใช้ผู้พี่น้อง
ตัวเดียว
อืม โอ้
เขียนลงไป
ครับ
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
บอกไงได้
ตัวนี้ไง
อ่า
แต่เลขโลกตัวเลขหน่อยตัว
แล้วก็เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดพี่น้องโอ้ย งบหน่อยเว้ยเอ้ยไม่ได้แล้วถูกแล้วมีละหนึ่งหนึ่ง
นี่ละ อ่า โอ้เจ็ดหนึ่งเนาะหนึ่งเจ็ดเจ็ดเอาเจ็ดหนึ่งด้วย
โอ้ โอ้เจ็ดหนึ่งพี่น้องนะเจ็ดหนึ่งกราฟพอ
อ่า อ่า ตัวนี้ตัวเด่น
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะวงให้
อ่า
นะ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามตัวไปเลย
อืม
อ่า
เอาแต่เลขเกียรติเลย
อ่า
กลับอยู่
อ้าวพี่น้องเอ้ย จังเลยบาดนี้
งบหน่อย
แต่ว่า
งบหน่อย
<laughs> แต่ว่าตัวที่ จานเล็กเพิ่นให้มาก็คือเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดหนึ่งได้อพี่น้องเด้อ
เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดหนึ่งอ่ะ
อ่า สิให้สิ
แล้วแล้วจะปล่อยแสงเดี๋ยวสีว่าไม่เห็น
อ่า ครับผมแต่ว่าก็คือเลขตัวเดียวกันให้ง่ายพี่น้อง
อืมวนมาอยู่นี่ละ
เลขตัวเดียวกันครับผมเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดหนึ่งที่เพิ่นให้มา ไม่แน่เหมือนกันเนาะว่าหันไปไก่สี่หนึ่งออกหนึ่งสี่
อ่าอาจจะมีกลับอยู่เด้ออาจารย์เล็กนี่พี่น้อง
อ่า
เมืองเอาพิจารณาเอา
เพิ่นว่าเลขมาลักษณะเก่า คือต่องวดนะพี่น้อง
ต่องวดค่ะอาจารย์เล็ก
คือหลังจากอ่าเลขออกงามแรกมา เพิ่นนั่งเพิ่นก็สิเห็นเลขมาลักษณะเก่า
เมียน
คือหมุนลึดๆๆอืม
เพิ่นสิได้ต่องวดตลอดเลยพี่น้องแอดมินก็ บ่ได้โทรหาเพิ่นเพราะว่าเพิ่นยากอยู่เพิ่นสิโทรหาเพิ่นแล้วเพิ่นสิโทรหาดอกนี่
อืม
เพราะว่าเพิ่นไปเกี่ยวเขา
อืม
อันนี้คือชุดที่แตกไว้แล้วนะคะ เออลืมเปิดไฟพี่น้องข่อยมืดบ่ป๊าด
อืม
เอฟ ซี ข่อยได้สิบ่เห็นถ่ายคลิปแล้วเนาะถ่ายคลิปพอดีแสงสว่างมากนั่งตั้งโดนพี่น้องกับพ่อท่วง
อืม อืม อืม
เอาแคปภาพเลยนะคะเอาแต่ช่วงหน้าทางก็ได้พี่น้อง
อืม
ว่าอยู่ข่อยคือมืดแท้เอาให้เฮงปังๆรวยๆนะคะอย่าลืมอาจารย์เล็กนี่พี่น้องเดี๋ยวสิซับซ้อนนี่
อืม อ่าอันนี้
ชุดตองวด
คือชุดงวดประจำวันที่หนึ่งธันวา
ค่ะ
อ่าก็คือเพิ่นให้มากก็คือเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดหนึ่ง
ค่ะ
ก็อย่าลืมพี่น้องหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งแล้วก็อยากได้สามตัวก็คือเจ็ดหนึ่งเจ็ด
ค่ะ
ตัดอยู่ในหันเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
อาจารย์เล็กเพิ่นเป็นเลขนางสวดนางภาวนา
ค่ะ
ขั้นนี้เพิ่มเติมเนาะเหมือนวันนี้ข่าวว่าที่นี่เฮ็ดขันน้ำมนต์สิได้ตัวใด
ค่ะ
แอดมินก็สิมาลงให้อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะรอติดตามไปด้วยกัน
อ่า
เอาไปเสียมึงลูกพี่น้อง
อืม
สำหรับคลิปนี้นะคะรวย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 ค่ะสวัสดีค่ะออกไปเลยก็กดออกไปเลยของมหาเฮงนี่มันไม่ยอมหยุด <laughs> นั่นเห็นบ่นั่นอีหลีดิ
จะลงให้น้อง
อันนี้บ่